ต่อมาเวลา 10:37 น.เสด็จพระราชดำเนินโดยเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งซึ่งกองบินตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติจัดถวายไปทรงติดตามการดำเนินงานส่งเสริมการศึกษาแก่เยาวชนในท้องถิ่นห่างไกลในพื้นที่บ้านคลีตี้ล่างตำบลชะแลอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีในการนี้ทรงเปิดศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดนหลวงประกอบนิติสารและท่านผู้หญิงถวิลหรือเดิมชื่อศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านคลิตี้ล่างซึ่งกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 13 จัดตั้งขึ้นตามพระราชกระแสรับสั่งเนื่องจากบ้านคลิตี้ล่างเป็นพื้นที่ช่องว่างที่ยังไม่มีการจัดการศึกษาโดยใช้อาคารเรียนชั่วคราวภายในศูนย์สงเคราะห์ชาวเขาบ้านคลิตี้ล่างจัดการศึกษาและอาคารศูนย์การเรียนรู้ชุมชนบ้านคลิตี้ล่างสำหรับทำการเรียนการสอน ต่อมาท่านผู้หญิงอังกาบบุญยธิติทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสำหรับก่อสร้างอาคารเรียนและอาคารประกอบเพื่อเป็นอนุสรณ์แด่หลวงประกอบนิติสารและท่านผู้หญิงถวิลเปิดสอนครั้งแรกเมื่อปี 2557 ปัจจุบันเปิดสอนระดับอนุบาลถึงประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียน 82 คน นอกจากการส่งเสริมการศึกษาให้กับเยาวชนอย่างเต็มที่แล้วยังได้ปลูกฝังให้นักเรียนรู้จักคิดวิเคราะห์อย่างเป็นระบบควบคู่กับการนำสื่อการเรียนการสอนที่ทันสมัยมาขยายพัฒนาความรู้จากโรงเรียนไปสู่ชุมชนเพื่อให้ชุมชนเข้มแข็งและพึ่งพาตนเองได้โดยให้เป็นศูนย์บริการความรู้ด้านการเกษตรแก่ผู้ปกครองและชุมชนทางด้านการปลูกพืชผักผลไม้และเลี้ยงสัตว์ตลอดจนการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรเพื่อสร้างรายได้ให้แก่ครัวเรือนและชุมชน ด้านสุขภาพอนามัยของนักเรียนและราษฎรในชุมชนยังได้มีการติดตามเรื่องการปนเปื้อนของสารตะกั่วตามโครงการฟื้นฟูลำห้วยคลีตี้จากการปนเปื้อนสารตะกั่วจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งดำเนินการโดยกรมควบคุมมลพิษกระทรวงสาธารณสุขและหน่วยงานภาคเอกชนเพื่อหาแนวทางในการป้องกันแก้ไขปัญหาด้านสุขภาพเนื่องจากโรงเรียนยังใช้ประโยชน์จากแหล่งน้ำธรรมชาติอย่างประปาภูเขาและลำห้วยคลีตี้ จากการดำเนินงานที่ผ่านมาคุณภาพน้ำในลำห้วยมีการปนเปื้อนของสารตะกั่วลดลงสัตว์น้ำประเภทปลาและกุ้งมีความปลอดภัยสามารถนำมาบริโภคได้ปัจจุบันกำลังศึกษาดำเนินการแก้ไขปัญหาดินปนเปื้อน ในการนี้ทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์พระราชทานที่มาออกหน่วยตรวจรักษาโรคทั่วไปให้แก่ประชาชนและนักเรียนรวม 124 คนส่วนใหญ่ป่วยด้วยโรคกล้ามเนื้อและกระดูกและโรคระบบทางเดินหายใจส่วนหน่วยทันตกรรมพระราชทานโดยคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลมีประชาชนและนักเรียนมารับบริการรวม 137 คนส่วนใหญ่เข้ารับบริการถอนฟันผ่าฟันคุดเคลือบฟลูออไรด์อุดฟันและขูดหินน้ำลาย ในการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมและทรงติดตามการดำเนินงานโครงการตามพระราชดำริในส่วนรับผิดชอบของกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนในวันนี้เป็นการเสด็จพระราชดำเนินครั้งที่ 999 ซึ่งนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณแก่เด็กและเยาวชนในท้องถิ่นห่างไกลทุรกันดารที่ทรงมุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพชีวิตและการศึกษาให้มีความเท่าเทียมกัน ในการนี้ผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนร่วมกับคณะครูนักเรียนตลอดจนประชาชนในพื้นที่จัดกิจกรรมการแสดงเฉลิมพระเกียรติ 999 ย่างของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเพื่อการเรียนรู้และคุณภาพชีวิตที่สะท้อนให้เห็นถึงการพัฒนาของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนพร้อมสอดแทรกเรื่องราวของชุมชนท้องถิ่นคลิตี้ล่างเพื่อสืบทอดและเรียนรู้วิถีวัฒนธรรมชุมชน ทั้งนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานโครงการตามพระราชดำริรวม 8 โครงการ ปัจจุบันมีโรงเรียนอยู่ในความรับผิดชอบดูแลของกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนรวม 220 แห่ง